ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สบายดี FC ทุกท่าน ป๊าดโต สบายดีสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ น้องมิตรบุกสวนแม่เสี่ยว
มางัดมันป้าลุง
โอ้ โอ้ย เหง้าเดียว
เหง้าเดียว
เป็น 10 หัว 10 กว่าหัวพุ้น โอ้ โอ้ย ปวดปวดปวดนั่นน่ะ ป้า หัวมัน โพดโพแท้มิตรนั่นน่ะ ยกเนี่ย
งาม
โอ้ย
ในเดิ่นนะ
ในหัวเถียงน่ะ ในหัวเฮือน แห้งแล้วตัวหนึ่ง มันสะดังขวากๆ
เออ แห้งแล้วตัวนั้น ว่าสิกู้วานเมื่อยแฮง บ่เคยเอามาแล้วมันสะมันเถอะวานนี่ก็
เมื่อยแต่สะมันก็ได้ สะเมื่อย
บ่ เอาคาดบ่แม่นบ่
คาดบ่ได้ ก็อย่างน้อย
บ่ เอาหยังซะ เออ
เอาไม้ได้ไหม ไม้แปะ
มันบ่ได้ มันบ่ปีนเด้ เฮาต้องเอาต้นปีนขึ้นมา
เออ
แล้วก็สะใหม่
คันเฮาปีนบ่ได้ก็ดำอีกได้มัน
ดำตัวนี้ดำนี่นะผม
บ่
ดำยาวให้แม่มันก็บ่ตีดอก
ดำก็มันแห้ง
มันบ้านอื่นบ่ได้แห้งคือมันบ้านเฮาเด้อเฮ้ย โอนไปในร้านมื้อน่ะ ไปอันซื้อน้ำมัน
อยู่ในบ้านน่ะเขาเจ้าตากคือว่าสองสามแดดน่ะ
เขาก็ทำมันหนา
มันบ่ใหญ่ มันแห้ง
เออ บ้านเขาว่าพวกโกะตากน่ะ
ผู้ว่านี่ซ้ำนี่น้อย ยังเฮ็ดให้บ่ได้ สี่ห้าแดดเลยจ้ะ
น้องมิตรจัดการ
บ่เคยงัดป้าลุง
ขึ้นบ่ นั่น
น้ำก็งัดมัน
โอ้ โอ้ย
มันสิมาปลูก สิปลูกเพิ่นว่า
ว่าอยากปลูก จะว่ามาจับ มาถามมึงลำมันจะก้อนยานบ่เสี่ยวขายเบิดป่าแหละ
เออ จะให้ก็บ่หมดดอกเนาะเฮ้ย
เบิดแล้วเขาบ่ได้ให้ไผเด้ ขายของเบิดแล้ว เบิดแล้ว บ่ได้ เออ ยังบ่ได้ปลูกบ่
จะให้หมูบ่ได้ปลูกบ่แล้วเลย
ให้แต่ลุงนั่นแหละ กับป้าตุ้ม ป้าตุ้มแล้วก็เอาบ่พอรถขึ้นมาเอาก็ได้
ฮะ ขาดปลายมัน ขาดหัวมัน
ขาดแต่ปลาย
มันขาดหัว
พวกสองเฒ่าเขางัดเห็นก็บ่ไหวคือเก่า แล้วก็ช้าคือเก่าของเจ้านะ
เออ เฮาหาคันปลูกหั่นมันหลายคนอยู่ดอกลูกเฮาค่ะ
หลายคนหาหกคนยังว่า
อืม
หาหกทั้งแม่
หกคน
เจ็ดทั้งเอื้อย พี่นาง
นะ หกเจ็ดคนนะ จังว่าอยากปลูกว่าปะดินก็ว่างซื่อๆ เด้ บ่ได้ปลูกหยัง
หนึ่งถอกหนึ่งถอกแล้วคนเนาะก็เขาหนึ่งถอกหนึ่งถอกแล้วคนหลายเลยใช่ไหม คือเฮาควรอึด
โอ้ย น้องมิตรเฮ็ดแล้ว
งัดถึงทางได้
ถึงทาง
เยี่ยมไหม
เปลี่ยนใหม่
เอาดู
โอ้ย
ขาดคือเก่า
มัน
มันบ่เสียนมือบ่จักแนวนี่นะ บ่ เออมันหัวใหญ่ นึกว่าบ่เสียนมือนะ
โอ้ย พอทำนี่
ซ่านผู้ขึ้นเลย
จะได้มันขึ้นมาเนี่ย
อยู่ใกล้นะห้วยน้องมิตร วันเสาร์วันอาทิตย์หวี มาก่นซอยวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาก่นซอยไม่เสีย
มันขึ้นครับเป็นใหญ่เนาะ
เขาเฮียนคันวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวบักมื้อนี้วันเสาร์เด้ อันนี้เพิ่นเก็บลำมันไว้ปะลุง เก็บไว้ปลูกปีหน้า ที่เก็บลำมันกับเพิ่นก็เฮ็ดข้างแล้วก็ซักเลี้ยงไว้
บ่แดดบ่ฮ้อน
มันเอาเนาะ
ฝนสิตกจักว่า
ออกข่าวมีฝน
นี่เขามาฮอดเฮานะ
บ่ฮ้อน ฮ้อนก็ดีนะ
ฮะ
ตกแล้ว ตกแล้ว
อ้าว เว้าฝนผัดเว้าพื้นฝนผัดฝนตกมาแล้ววะ
เป็นยังไงอันนี้เราทราบ
เสร็จบาด
เคยห้อง เออ เราเคยห้องคุณเสี่ยวมานี่เนาะ
แป๊ดตัวผู้
ต้นขึ้นง่ายครับ
โอ้ บักใหญ่ เหงามันนะ
ฝนตกมา
ฝนตกเปียกแล้วบาดน้ำมัน ฝนตกใส่ก็บ่เป็นหยังติ ซุมกูซุมมันนี่ค่ะ
เป็นหยังคุณตาคุณดำปื้อ
เออ ไปไปไป เขาคนมันค่ะนะ
ข่าวมีคนนั่นแหละขอมา
ตัวนั้น
เม็ดลอง แน่ คนสับ ลอง แน่ บ่ได้ นี่ นี่ เฮานี่ บ่ยอม
น้ำเลย คันสิเมื่อยก็เมื่อยต้นน้ำ พุดน้ำหั่นแหละ
แม่น
งัดโอ้ บ่ปานใด
ไป
งัดตัวนี้
พุ่นป้าในสลามกกอันนั้นน่ะ น้องเมดปวด หูย ขึ้นง่ายดีตัวนี้ ผู้
ง่ายตัวนี้ปะลุง
โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ว่าซั่น
แม่เอาไป
ไปค้นมัน ว่าซั่น ไปไป
เดี๋ยวสิขึ้นไปเฮือน เดี๋ยวสิขึ้นไปเฮือนปะลุง ฝนตกมา โอ้ย มาเบอร์เดียวกับฝนตกซ้ำ เอาฝนมานำเลย มามื้อเดียว มาอันเฮิงก็มาเทื่อหนึ่ง เพิ่นเอาฝนมานำซ้ำป้าลุง นี่โตนี้เป็นตาสิงัดง่ายป้าลุง น่ะ พวกนี้มันติง อื้อหือ งัดง่ายดอกป้าลุงโตนี้ โอ้ แม่เพิ่นออกไปเลย ไป ออกไปเลยป้าลุง กลับเข้ามาสวนอีกฮอบป้าลุง สวนมันพ่อ สวนมันพ่อเสี่ยว <coughs> มันได้หันฝนตกป้าลุง ก็เลยพากันนั่น แม่ก็พาเมือเฮือน โอ้ สวนมันก็ใหญ่เติบแล้วป้าลุง โอ้ เทิงต้นนั้นขาวๆน่ะขึ้นไปอีก สวนมันบักใหญ่เลย มีป่ากล้วยนำป้าลุง เด้ แม่พากันมาอีกแล้ว <coughs> ไฮ่นาเพิ่นยังมีน้ำอยู่ป้าลุงทางนี้ น้ำคำ น้ำคำทางนี้ เพิ่นกินน้ำคำได้ป้าลุง น้ำกะ พ่อกับแม่เพิ่นกินน้ำคำ ไป เดี๋ยวเข้าไปสวนกันอีกป้าลุง ว่าเฮาสิได้หยัง เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นให้หาเอาแนวเมือว่าซั่น ไปกันเลยป้าลุง โอ้ หมากหุ่งสามหมากพ่อแม่เอาให้ เอาไว้กินนำหมากหนึ่งแม่
บ่ มีอยู่กะต่าแม่มีอยู่หมากหนึ่ง วานก็สามหน่วย สุกกว่านี้วานนี้ พากันกินคาสวนเด้ เบิดสอง อยากกินข้าว
กินข้าวกับหมากหุ่ง
บ่แล้ว บ่ได้ถือข้าวเข้ามาแหละ พากันเผยอยากกินข้าว เดี๋ยวปาดกินกับหมากหุ่ง เต็งว่า พอดีพากันปาดกินหมากหุ่ง ปาดกินหมากหุ่งแล้วก็พากันออก
<coughs> กินข้าว กินหมากหุ่งแทนข้าว
ห่วย มันบ่มีแนวกิน กินไปแล้ว
บ่ได้หากินหยังเนาะแม่ อยู่แต่สวน
มีเวลาน้อยๆ เพิ่นหาจะซื้อคือว่า
บ่ได้หากินหยัง เข้าสวนคู่มื้อคู่เว็น ตื่นมาก็เห็นหน้าสวนเลย ขุดมัน มันต้น
บ่เข้าก็บ่ได้ ไก่มันเป็นหลอย แต่โตหนึ่งยังบ่ได้เซาซ้ำ
ปาดโต มันบักเข้าใน อื้อหือ อันนี้เอามาหมกกินป้าลุงโตนี้
เอาหน่อย ทานแล้วก็อูใส่น้ำตาลอยู่ บ่สิยากหยัง
น้องคิดเพิ่นไปขุดตอนน่ะป้าลุง ขุดมาหมกตอนน่
ะ บ่ได้ปลูกหลาย ยังเหลือเท่านี้ เขาขุด เขาตัดเอาลำมาเลย
กล้วยสามเครือ
แซ่บได้กล้วย
มันหวานเนี่ย
เต้มักกินได้
กินกับข้าวได้
กินก็บ่ได้กินหลายดอกเต็งค่ะ มันเจอมาหน่วยหนึ่งสองหน่วย ออกไปแต่เฮ็ดเวียกเมื่อย
มันสิเอารถไถมาป้าลุง มันสิมาแก่เอาลำมันนำแม่เลย เอามาปลูก
ลำมันเปิดสิทอดบ่ได้ง่ายแหละ ไกลแท้ๆ คุณยอมโลด
มันไกลโพดแม่
ไกลยังวะ
ประมาณนั้นจักกิโลวะ ประมาณนั้น
กี้ไปขายกล้วยอยู่ปากช่องเด้แม่ก็ได้ ไปขายตะกี้ฮะ ซำนี้เท่าไหร่ฮะ 20 หวี 4 หวี 10 เอาไปทีละสองสามสอบ
ใส่รถจักรไปนี่แม่
รถไถ
อ้า รถไถเพิ่นสิฮอด
สิแบกเอานะเนี่ย
เดี๋ยวเฮาสิแบกก็ได้แม่
ป้าโธ่ มันสิเต็มเสื้อตัวนั้นติ เอา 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 บ่แบก บ่แบก เอ๊ะ อันนั้นติด ยางมันติดเสื้อติดแพรมันออกหน่อยๆ เว้ย อันนี้ค่ะ
บ่
ดำ หาบเอา เอาดำเสียแม่ฮะ เอา
ออกมาแต่ไฮ่เลยป้าลุง ออกมาแต่สวนเลย ป้า ต้นได้เสียเมือได้ป้าลุง มึงไงผู้ ขี่กับแม่อีก น้องมิตรมาก็นั่น มาแต่ละเทื่อก็เอาของฝากเล็กน้อยหั่นแหละป้าลุง ของอยู่ของกินหั่นแหละมาให้เพิ่น เพราะว่าเฮาเมือเฮาก็ได้หลายป้าลุง เบิ่งแหน่ เฮาบ่อยากเอาเมือหลายซ้ำป้าลุง เพราะมันยาก แม่เพิ่นให้เอาเมือ แม่กับพ่อให้เอาเมือว่าซั่น ได้เฮือนเพิ่นกับป้าลุง อยู่กันสองเฒ่า ลูกเพิ่น อ้ายเพิ่นไปทำงานป้าลุงอยู่ไทย <coughs> เดี๋ยวสิได้พากันเมือแล้วป้าลุง เพราะว่าฝนก็ตกเลยพุ่นน่ะ ฝนก็ตก แม่กำลังออกมาป้าลุง เด้ <coughs> โอ้แบะ มานี่น้องมิตรก็สิขออำลาพาจากแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี